สวัสดีครับ พบกับหมอเป็ดคนเดิมที่มาเพิ่มเติมคือหมออิมคนสวย
สวัสดีค่ะหมออิมค่ะ
วันนี้เรามาร่วมกันเผยเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพฟันแบบกระชับฉับไวเข้าใจง่าย เพราะนี่คือรายการเคล็ดลับกระชับฟัน
เคล็ดลับกระชับฟัน
ครับคุณหมออิมครับวันก่อนผมได้ไปโรงเรียนลูกนะครับ ปรากฏว่าผู้ปกครองมาบ่นให้ฟังบ่อยๆเลยนะครับว่าเขาดูแลสุขภาพฟันให้ลูกเขาเต็มที่แล้ว ทั้งแปรงฟันและทั้งพาไปหาหมอฟัน แต่ลูกเขายังชอบกินลูกอมเนี่ยฟันลูกเขาเลยมีแนวโน้มจะผุคุณหมออิมทำยังไงได้อีกครับ
อย่างที่พี่เป็ดก็ทราบอยู่แล้วเนาะก็คือพวกขนมเนี่ยค่ะมันก็มีน้ำตาลใช่ไหมคะน้ำตาลพวกนี้นอกจากเราจะชอบแบคทีเรียก็ชอบพอหลังจากที่แบคทีเรียทานนะคะเขาก็จะปล่อยกรดออกมาเพื่อทำลายฟันเรานะคะ
อืมครับ
ก็เคล็ดลับสำหรับการเลือกขนมต้องคำนึงถึงสองเรื่องค่ะเรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือชนิดค่ะเราก็ควรเลือกขนมแบบที่ไม่เหนียวไม่ติดฟันไม่อยู่ในปากนานๆ
อืม ครับแล้วเคยได้ยินว่ามีอาหารบางชนิดนะฮะที่แบคทีเรียไม่ชอบเลย
น้ำตาลเนี่ยมันมีหลายแบบนะคะมันจะมีน้ำตาลแบบที่แบคทีเรียไม่สามารถเอาไปใช้ได้ด้วยนะคะ
อืม
อย่างเช่นไซลิทอล
ครับ
วิธีการเลือกง่ายๆเลยค่ะพลิกขึ้นมาดูที่ฉลากค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเราเจอฉลากนะคะที่เขียนเอาไว้ว่ามันเป็น tooth friendly นะคะ
อ๋อ
ขนมพวกนี้ค่ะก็คือจะปลอดภัยเลยค่ะสำหรับการเกิดฟันผุข้อที่สองเนี่ยค่ะนอกจากเรื่องชนิดที่ถูกต้องแล้วนะคะเรายังต้องคิดถึงเวลาในการรับประทานด้วยค่ะ
อืมครับ
ถ้าเกิดเรารับประทานขนมนะคะในช่วงเวลาหลังอาหารนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าความเป็นกรดที่ถูกสร้างขึ้นมาจากแบคทีเรียค่ะก็จะลดความรุนแรงลงเมื่อเทียบกับการทานในช่วงเวลาอื่นๆ
ครับถ้าคุณแม่มีความเข้าใจในรายละเอียดตรงนี้คุณแม่จะพาลูกมีสุขภาพฟันดีตลอดปีตลอดไปแน่นอนครับ
ค่ะ